สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูและรายวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ นี่คือพระฉายาลักษณ์หรือรูปถ่ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ หรือมีพระนามเต็มว่าพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 ของราชวงศ์จักรีค่ะ การศึกษาปีพ.ศ. 2500ขอโทษค่ะ ปีพ.ศ. 2475 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย สมเด็จพระศรีนครินทราบรม ราชชนนี ทรงนำพระโอรสและพระธิดาทั้งสามพระองค์ ไปประทับและศึกษาต่อ ณ เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงศึกษาทั้งวิชาภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน และภาษาอังกฤษ เมื่อสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ทรงเข้าการศึกษาต่อ ชั้นมัธยมศึกษา ณ โรงเรียนแอลกอลนูเวลเดลาซูวิสโรมอง เมืองเซลลีซูโลซานค่ะ การครองราชย์ขณะที่พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระชนมพรรษาได้ 18 พรรษา รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราช จักรีวงศ์ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พระบรมราชาภิเษกวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2493 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตยราชประเพณี ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระมหาราชวัง ราชาภิเษกสมรสเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2493 ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรที่วังสระประทุม ทรงผนวกเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวกณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจำพรรษาณพระตำหนักปัญญา วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชกรณียกิจ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีดังนี้ค่ะ 1. การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ก็คือโครงการที่โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมอยู่ด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารขาดคุณครูได้มีโอกาสเรียนและศึกษาหาความรู้ได้เท่าเทียมกับนักเรียนที่มีความพร้อมของประเทศของจังหวัดอื่นๆค่ะ โครงการพระราชดำริร.9 เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำริด้วยความที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงห่วงใยทุกสุขของประสบนิกรชาวไทย ทำให้พวกเราชาวไทยได้เห็นว่าพระองค์ได้ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรในสถานที่ต่างๆอยู่เสมอ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงสังเกตการณ์สำรวจสภาพทางภูมิศาสตร์ไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อที่จะได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้สำหรับการพระราชทาน แนวทางเพื่อดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริต่อไปค่ะ พระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย ทั้งหลายในระยะเวลาต้นแห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์นั้น เป็นพระราชดำริด้านการแพทย์และการงานสังคมสงเคราะห์เป็นส่วนใหญ่ พระราชกรณียกิจที่โดดเด่น ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังมีอีกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 1. โครงการแกล้งดิน โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎร พระองค์ท่านจะนำหน่วยแพทย์พระราชทานติดตามตัวพระองค์ไปด้วย เพื่อไป ตรวจและรักษาราษฎรที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จพระองค์ค่ะ โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นโครงการจัดทำหนังสือรวบรวมความรู้ต่างๆ เพื่อให้เยาวชนไทยมีความรอบรู้ค่ะ โครงการมูลนิธิโครงการหลวง โครงการแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการนี้เป็นโครงการที่โดดเด่นมากนะคะ โครงการ สวนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการฝนหลวงหรือโครงการฝนเทียมนั่นเองค่ะ และโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา สรุปบทเรียน พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทยตลอด 70 ปีที่ผ่านมา โดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ คือการเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมประชาชนในถิ่นทุรกันดารต่างๆ ในประเทศไทย ซึ่งพระราชกรณียกิจที่โดดเด่น เช่น โครงการแกล้งดิน โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน และการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นต้นค่ะ การบ้านวันนี้ในหัวข้อเรื่องพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือ ให้นักเรียนเขียนพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาทั้งหมด 8 พระราชกรณียกิจ ลงในสมุดวิชาสังคมนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยงามและแน่นอน มีเนื้อหาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว นักเรียนสามารถกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ประวัติของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือพระราชินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ สมเด็จพระราชินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชประวัติของราชินีนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร สำหรับพระนามสิริกิติ์ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร การศึกษาเมื่อพระชนมายุได้4 พรรษา ทรงเข้าการศึกษาครั้งแรกในโรงเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินี จากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และเปียโนต่อใน วิทยาลัยดนตรีที่มีชื่อเสียงของกรุงปารีส วันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2493 พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระปทุม โดยมีสมเด็จพระศรีวรินทิราพระบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เสด็จเป็นองค์ประธาน พิธีอภิเษกสมรสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2491 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ครั้นนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงหายจากอาการประชวรแล้ว ก็ทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นการภายใน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2492 สมเด็จพระบรมราชินีนาถเมื่อปี พ.ศ. 2499 ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชประสงค์จะผนวกหรือบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นระยะเวลา 15 วัน จึงต้องแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีดังนี้นะคะ ความมั่นคงของชาติ ศิลปาชีพ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการสอนให้ราษฎรมีวิชาความรู้ในการประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงตนค่ะ ด้านการสาธารณสุขจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่ใดสมเด็จพระราชินีก็จะติดตามไปเยี่ยมเยียนด้วยและได้มอบการสาธารณสุขเพื่อเป็นการดูแลรักษาแก่ราษฎรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ การบ้านสำหรับเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพของสมเด็จพระราชินี แล้วให้นักเรียนตอบคำถามทางด้านขวามือ มีทั้งหมด 3 ข้อ โดยตอบคำถามลงในวิชาสมุด โดยตอบคำถามลงในวิชาสังคมศึกษานะคะคำถามจะถามว่าพระนามของพระราชินีชื่อว่าอะไร พระราชสมภพที่ใดและเมื่อใด และพระนามของพระองค์มีความหมายว่าอะไร ตอบคำถามแค่ 3 ข้อนี้นะคะ อย่าลืมเขียนหัวข้อแล้วก็โจทย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสื่อการสอนจาก DLTV และขอชื่นชมนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ตั้งใจเรียน คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความรู้ในเรื่องพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ เป็นเด็กดีมีความรักชาติ แล้วก็มุ่งพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ